เรย์ ดาลิโอนะคะ ปรมาจารย์ด้านการลงทุนระดับโลกเนี่ยเคยบอกไว้ว่าคนประสบความสำเร็จส่วนใหญ่เนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่ทำได้ดีกว่าคนทั่วไปค่ะ สิ่งนั้นคืออะไร มาหาคำตอบกันได้ในคลิปนี้เลยค่ะ เรย์ ดาลิโอนะคะมีชื่อเสียงอย่างมากค่ะจากความสำเร็จในกองทุน hedge fund ของเขาค่ะ ถึงขนาดที่ว่ามีคนขนานนามนะคะว่าเขาเป็นสตีฟ จ็อบส์แห่งโลกของการลงทุนเลยทีเดียว แน่นอนว่าความสำเร็จของเขานะคะก็ทำให้เขาเนี่ยได้ไปพบปะกับผู้คนหรือว่าผู้นำที่ประสบความสำเร็จมากมายค่ะ สิ่งหนึ่งที่เรย์ ดาลิโอได้เรียนรู้นะคะก็คือคนต่างๆเหล่านี้เนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่ทำได้ดีกว่าคนทั่วไปค่ะ สิ่งนั้นก็คือการที่พวกเขาเนี่ยสามารถรู้ถึงจุดอ่อนของตัวเองได้ดีกว่าคนอื่นค่ะและแน่นอนว่าตัวเรย์ ดาลิโอเองก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะคะในการรับรู้ถึงจุดอ่อนแล้วก็พัฒนาจุดอ่อนของตัวเองให้กลายเป็นจุดแข็งนั่นเองค่ะ และจะทำยังไงให้เราสามารถรู้จุดอ่อนของตัวเองได้มากขึ้นนะคะ คุณเรย์ ดาริโอเนี่ยก็บอกว่าวิธีการหนึ่งเลยที่ง่ายที่สุดเลยนะคะ ก็คือการสังเกต feedback จากเพื่อนร่วมงานที่เราได้รับในแต่ละวันนั่นเองค่ะ การ feedback ต่างๆนะคะจะสังเกตว่าทุกการทำงานเนี่ยเราอาจจะได้รับคำชมจากการทำงานนะคะ หรือว่าอาจจะได้รับคำติคำคอมเมนต์ต่างๆในการทำงานซึ่งบางทีเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าคำคอมเมนต์หรือคำติบางครั้งเนี่ยก็ดูไม่ค่อยเกี่ยวกับเราสักเท่าไหร่หรือรู้สึกว่าเราก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นซะทีเดียวนะคะ แต่ในทางกลับกันเนี่ยเราควรที่จะมองในมุมอื่นๆมากขึ้นมากกว่ามุมของตัวเองนะคะ เพราะบางทีคำ feedback เหล่านี้เนี่ยก็จะช่วยให้เราเนี่ยได้เห็นถึงจุดอ่อนหรือว่าสิ่งที่เราเนี่ยจะต้องปรับปรุงมากขึ้นนะคะ อาจจะลองมองเพิ่มมากขึ้นว่าเอ๊ะทำไมเขาถึง feedback แบบนั้น การที่เขา feedback แบบนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากสาเหตุอะไรนะคะ พอเรา crack สิ่งต่างๆเหล่านี้มากขึ้นเนี่ยเราก็จะรู้จุดอ่อนของตัวเองมากขึ้น แล้วก็นำไปพัฒนาต่อยอดให้เราเนี่ยเป็นคนที่ดีแล้วก็เก่งมากขึ้นได้ค่ะ อีกหนึ่งวิธีที่ทำได้ง่ายๆเหมือนกันนะคะ ก็คือให้เราลองสังเกตความผิดพลาดของตัวเองค่ะ อะไรที่เราทำผิดแบบเดิมซ้ำๆบ่อยๆจนเกิดเป็น pattern นะคะ อาจจะไม่ใช่สิ่งเดิมที่เราทำผิดซ้ำก็ได้นะคะ แต่มันอาจจะอยู่ในกลุ่มหรือว่า category เดิมที่เราชอบผิดพลาดบ่อยๆ เช่น ยังส่งงานแบบ late ห้านาที สิบนาทีอยู่เหมือนเดิมนะคะ หรือว่ายังเข้าประชุมช้าเหมือนเดิมอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ ถ้าเราได้สังเกตข้อผิดพลาดต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราก็จะรู้แล้วนะคะว่าอะไรเนี่ยเป็นจุดอ่อนที่เราควรจะต้องปรับปรุงแล้วก็พัฒนาให้ดียิ่งขึ้นค่ะ คุณเรย์ ดาลิโอนะคะถึงจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกเนี่ย แต่ตัวเขาก็บอกเองเลยนะคะว่าเขาก็มีจุดอ่อนต่างๆมากมายเลย แต่ว่าเขาก็พยายามจะพัฒนาจุดอ่อนนั้นเนี่ยให้กลายเป็นจุดแข็งนั่นเองค่ะ สิ่งหนึ่งที่คุณเรย์ ดาลิโอทำอยู่เสมอเลยนะคะ ก็คือเขาจะ list จุดอ่อนต่างๆของตัวเองนะคะ แล้วก็แปะไว้ในจุดต่างๆที่เขามองเห็นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นแบบโต๊ะทำงาน ใกล้ๆกับหน้าจอคอมที่เขาแบบทำงานแบบนี้เป็นต้นนะคะ เพื่อเป็นการที่จะย้ำเตือนแล้วก็คอยเตือนสติตัวเองอยู่เสมอนะคะ ว่าอะไรเนี่ยเป็นสิ่งที่เขายังต้องพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวันนั่นเองค่ะ และสิ่งสุดท้ายเลยนะคะ ที่คุณเรย์ ดาริโออยากจะฝากไว้เลยก็คือว่าเราทุกคนเนี่ยต่างมีจุดอ่อนมากมายนะคะ แต่สิ่งสำคัญเลยคือเราต้องรู้ให้ได้นะคะ ว่าจุดอ่อนไหนเนี่ยเป็นจุดอ่อนที่ขวางเป้าหมายของเราอยู่ค่ะ พอเรารู้แล้วเนี่ยก็ควรจะต้องเข้าไปพยายามแก้ไขมันนะคะ อาจจะเกิดจากการไปถามคนมีประสบการณ์มากกว่าไปเรียนรู้เพิ่มเติมอะไรแบบนี้เป็นต้นก็ได้ค่ะ เพื่อให้เราเนี่ยเปลี่ยนจุดอ่อนนั้นเนี่ยให้กลายเป็นจุดแข็ง และท้ายที่สุดเนี่ยเป้าหมายนั้นก็จะรอเราอยู่ไม่ไกลแล้วค่ะ ฝากติดตามต้นรักแล้วก็ Future Trends นะคะ ได้ทาง Facebook แล้วก็ YouTube Channel ค่ะ ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกด See First นะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากทาง Future Trends ค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ